กินหน้าที่ตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าในมุมของคุณเต้เองก็บอกว่าก็หลักฐานมันก็มีอ่ะก็เอาไปให้ตำรวจดูหน่อยเช็คความแน่ใจหน่อยเพราะว่ามันเป็นคดีที่สังคมเนี่ยคาใจอยู่เยอะนะครับก็เดี๋ยวตามกันกลายเป็นว่ามันมีประเด็นเคียงของเรื่องของคุณแตงโมเนี่ยโอ้ยแตกไปแบบยิบย่อยเยอะไปหมดเลยนะครับจับตากันอย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ชมครับจากคดีของคุณแตงโมไปดูเรื่องดีๆของโรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสรณ์กันหน่อยนะครับเด็กสมัยนี้เก่งจริงๆต่อยอดการศึกษาสร้างนวัตกรรมได้ดีมีความสามารถไปไกลนะครับมีความคิดจากการเรียนรู้
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ๆ
Active Learning เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ทางทีมงานได้ลงพื้นที่มาจังหวัดลำปางมายังโรงเรียนอนุบาลลำปางเขรางรัฐอนุสรณ์ได้เห็นผลงานนวัตกรรมที่เรียกว่า Active Learning ของน้องๆหนูๆมากมายหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมตัวต่อสมการของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์เปลี่ยนความรู้ให้เป็นเกมการแข่งขันสร้างความสนุกและองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อีกด้วยและยังมีกลุ่มสาระวิชาภาษาจีนที่ให้น้องๆหนูๆคิดประดิษฐ์พวงกุญแจบัตรคำสามารถใช้ในชีวิตประจำวันและได้ท่องจำศัพท์ภาษาจีนได้อย่างมีสีสันของนวัตกรรมในวันนี้ใครจะเชื่อว่าเด็กๆในระดับปฐมวัยหรือระดับอนุบาลจะมีนวัตกรรมที่ทำขึ้นเองจากอาหารท้องถิ่นของคนลำปางที่เรียกว่าข้าวแตน
พอเสร็จแล้วก็เอามาใส่แล้วก็กดกดและให้มันเข้าเนื้อเข้าตัวกัน แล้วก็เอาไปตากแดด แล้วก็ทอดให้มันฟู
กระบวนการสร้างความเรียนรู้ไปใช้ประโยชน์ได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและการเรียนรู้ในสถานศึกษาโดยผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมได้ตั้งแต่ระดับปฐมวัยสู่ระดับประถมศึกษาจากนั้นนำไปต่อยอดได้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและต่อเนื่องไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโดยให้เด็กได้เรียนรู้แบบปฏิบัติการเชิงวิจัยนำไปเชื่อมโยงกับชุมชนความแตกต่างกันเด็กแต่ละคนจะมีความสามารถออกไอเดียในการยกระดับคุณภาพชีวิตของตน
ส่วนใหญ่เราจะพัฒนาที่ โรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสรณ์เป็นอันดับแรกก่อนนะครับจากนั้นเราจะสร้างเครือข่ายเพื่อให้เขาได้เห็นว่ารูปแบบนี้ สามารถยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาได้ผลจริงๆครับผม
พอใจมากค่ะ เพราะว่าเห็นลูกแล้วแกมีความสุขกับการเรียนนะคะ แล้วก็อยากจะไปโรงเรียนทุกวันอย่างช่วงไหนที่โรงเรียนหยุดบ่อยๆ ก็แบบ แม่อยากไปเจอเพื่อนอยากไปทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
การปฏิรูปการศึกษากับแนวทางการพัฒนาแบบ Active Learning มีความสัมพันธ์กันอย่างมาก เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไป คุณภาพการศึกษาก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย การจัดการเรียนรู้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา มันสอดคล้องกับยุคปัจจุบัน โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่คุณครูและผู้ปกครองให้ความสำคัญในกระบวนการ Active Learning จะส่งผลดีในไม่ช้า ระบบการศึกษาไทยจะยกระดับกว้างขวางสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน
เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าตามประเด็นเรื่องของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นอดีตผู้ว่ากทมแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแถลงลาออกอย่างเป็นทางการก็แน่นอนจับจ้องไปที่การลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่าในสมัยที่กำลังจะถึงนี้
ค่ะ
นะครับบางช่วงที่แถลงเห็นว่าน้ำตาคลอเบ้านะ
ใช่
แล้วก็พูดเลยนะครับตลอดห้าปีห้าเดือนห้าวันที่ทำงานมาเนี่ยมีผลงานอะไรมาบ้างเดี๋ยวตามให้ช่วงหน้าครับ
ที พี ไอ Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลด